เอาละครับกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกม NFT ครับกับ Eternal สำหรับตัวเกมนะครับก็ได้เปิดมาค่อนข้างยาวนานพอสมควรนะแต่ณปัจจุบันนะครับได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นระบบในการ earn หารายได้แบบใหม่ครับซึ่งสายฟรีเนี่ยสามารถหารายได้ได้ครับแต่อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับถ้าใครเป็นสายเติมหรือว่าคนที่ซื้อ NFT มาอยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถค้าเหรียญได้เลยนะครับก็จะสามารถหาโทเค็นได้เลย แล้วก็ออกมา swap เหรียญแล้วก็ไปขายใน Binance Smart Chain ได้เหมือนกันครับและวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูระบบทั้งหมดนะครับณตัวเกมเนี่ยมีอะไรอัปเดตมาใหม่ และวิธีการเล่นเนี่ยณปัจจุบันนะครับเขาเล่นกันยังไงนะครับผมฝากไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปดูในตัวเกมเนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับตัว Eternal เนี่ยซึ่งตัวเกมนะครับเขาเนี่ยจะให้เรานะครับครอบครองในส่วนของ NFT นั่นเองครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องมี NFT 1 ตัวนะครับที่จะสามารถเข้าไป earn เหรียญได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือสายฟรีเนี่ยสามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับมีตัวละครฟรีให้กับเรา และสามารถไป earn เหรียญได้เลยนะครับแต่มันค่อนข้าง earn ยากหน่อย เพราะเหตุผลอะไรครับอ่ะวันนี้ผมจะเอาตัว NFT นะครับที่ผมเนี่ยไปซื้อมานะครับและก็มารีวิวให้กับเพื่อนดูนะ แล้วก็ไปพาเพื่อนไปทำระบบใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะราคาของ NFT เนี่ยเพื่อนๆสามารถเทียบ rate ได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรานะครับสามารถอัปเกรดบัญชีได้ถ้าเรามี NFT นะครับในการซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะบอกเราหมดเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหมควรที่จะมีตัว NFT 1 ตัวนะครับเพื่อเป็น VIP 1 แบบนี้เลยนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเข้าไปหาซื้อนะครับตัวสัตว์เลี้ยงเพื่อไปสุ่มนะประมาณนี้นะครับ ซึ่งราคานะครับเขาก็จะบอกเราอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มแบบไหน เราจะซื้อแบบไหนนะครับ มันก็จะมี rate นะครับบอกเราอยู่เห็นไหมถ้าตัวนี้นะครับราคามันก็จะอยู่ประมาณ 50 ดอลลาร์นะครับต่อหนึ่งตัวเลยนะเห็นไหมเขาตี rate มาให้กับเรา ซึ่งราคาเนี่ยเป็นเหรียญโทเค็นนะครับก็คือ C98 นะครับใครอยากจะรู้นะครับว่าตัว C98 เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอ่ะก็คือตัวโทเค็นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่Google ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า 98 โทเค็นนะครับตัวนี้นะ ซึ่งเหรียญโทเค็นเนี่ยเขาเปิดมานานแล้วนะครับ พร้อมกับตัวเกมเลย ซึ่งมันเป็น chain นะ เป็น chain อีก chain หนึ่งเลยนะครับ ที่พัฒนาตัวเกม NFT นะตรงนี้นะครับ และก็ถ้าเราอยากจะดูว่าเอ้ย coin 98 เนี่ย coin 98 เนี่ยสามารถซื้อได้จากที่ไหน และ list จากกระดานไหนได้บ้าง ให้เพื่อนเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 6.45 บาทนะครับผมประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ไปเทียบ rate กันได้นะครับ กับตัวราคาที่จะสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงนี้นะผมก็ซื้อจากตรงนี้แหละนะครับ ซื้อมาแล้วก็ไปสุ่มนะครับ ผมตรงนี้แหละ ตัวเหรียญเนี่ยก็คือจาก Binance นะครับ Binance เนี่ยก็มีขายเห็นไหม Binance นะครับPancakeSwap ก็มีนะครับ ตัว Bybit ก็มี chain ที่เราคุ้นเคยเนาะ Bitget นะครับ KuCoin MEXC นะครับ HTX ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะซื้อเราก็เข้าไปที่เว็บเลยกดติ๊กเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปที่แพลตฟอร์มของตัวนั้นเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเทียบราคาเหรียญของแพลตฟอร์มณปัจจุบันนะครับ เห็นไหมซึ่งสามารถย้อนได้แค่ประมาณ 1 สัปดาห์ใช่ไหมโอ้นี่นะครับผมอันนี้ก็ราคาเปิดตัวนะเห็นไหมราคาเปิดตัวตัวเหรียญนะครับณปัจจุบันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะทำให้เราแบบประหยัดงบในการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงมากๆนะครับผมนี่ตอนนี้ rate ราคานะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละนะ 0.18 ดอลลาร์นะครับหรือ USDT โอเคนะอันนี้ที่มาของตัวเหรียญนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลงทุนในการซื้อนะครับพวกนี้เหรียญนะครับเขาก็จะมีบอกนะว่าเขาขายในวันไหนนะครับเห็นไหมจนถึงตอนไหนนะครับเขาก็จะบอกให้เราหมดแหละนะครับตรงนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราสมมุติว่าเราอยากจะได้นะในส่วนของตัว NFT นะครับเวลาเราได้มานะครับเราก็จะเข้าไปอยู่ในเกมอ่ะทีนี้ จะเข้าสู่เนื้อหาของตัวเกมนะครับให้เรากด play อย่างนี้ครับ แล้วกด play อย่างนี้นะปึ้งมันก็จะเด้งเข้าไปสู่หน้าตัวเกมครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดนะครับผ่าน Android ผ่าน iOS ได้หมดนะครับเล่นผ่านมือถือนะแต่อันนี้ผมอัดในหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ และก็ตัวเหรียญนะครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเรามี NFT นะเวลาเราเข้ามาเนี่ยตัว NFT ของเรานะครับมันก็จะเข้ามาอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็ มีหน้าที่แค่ดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเนี่ยอยากกินอาหารเห็นไหมมันจะเป็นหลอดเขียวๆอยู่ถ้าหลอดเขียวๆหมดนะครับก็คือเขาเนี่ยต้องการเติมอาหารและเราก็สามารถกดเติมอาหารไป craft อาหารมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะครับเพื่อให้สดใสอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยก็มีหมดเลยพาไปเที่ยวก็มีนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะทำตาม quest นะครับมันจะมี quest ให้กับเราทำรายวันนะอ่ะมี quest ยังไงนะครับอย่างเช่น เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะก็คือระบบเนี่ยก็จะมี mission ให้กับเรา อันนี้เป็น mission รายวันนะครับเพื่อเก็บค่า Active หรือเก็บรูปดาวนะครับตรงนี้แล้วก็ของรางวัลมากมายเห็นไหมตรงนี้นะครับเพื่อเอาไปดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับอันนี้ก็คือ quest ประจำวันเราก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับทำอยู่แล้วนะส่วนต่อมานะครับ quest นี้เนี่ยเป็น quest ในการล่านะครับเอาง่ายๆแหละในการล่าตัว Spec Stone นะครับก็คือตัวนี้นะ หินสีม่วงๆนะครับคริสตัลเนี่ยตรงนี้แหละก็คือตัวที่จะเอาไปแลกเป็นเหรียญโทเค็นนะครับนี่ถ้าเรามีตัว NFT เนี่ยเห็นไหมครับ NFT เนี่ยเราถึงจะสามารถดึงเข้ามาได้เนี่ยมันต้องมีค่า stamina ของผมเนี่ยใช้ stamina หมดแล้วนะครับต่อวันนะเหลือแค่ 60 เองนะครับมันก็เลยทำ quest ต่อไม่ได้ วันหนึ่งเนี่ย1ตัวนะครับมันขึ้นอยู่กับ ความ rare ของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับของผมเนี่ยเป็นระดับ rare นะครับถ้าใครได้ระดับ epic ก็จะได้เยอะนะครับตัว stamina ก็จะได้เยอะตัวคริสตัลเนี่ยก็จะได้เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้มาลองให้กับเพื่อนๆดูเนาะเพราะว่าตัว Energy ของผมเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับนี่มันก็จะมี quest ให้กับเราทำเห็นไหมครับ quest แต่ละ quest นะก็แนะนำว่าให้เราทำ quest ที่ดูจำนวนด้วยนะครับยิ่งจำนวนตรงนี้เยอะเนี่ยเราจะได้ตัวหินตรงนี้มันเยอะแต่ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเป็นระดับ epic เห็นไหม สัตว์เลี้ยงต้องเป็นระดับ epic นะครับถึงจะทำได้นะของผมเนี่ยระดับ rare ใช่ไหมผมก็ต้องไปหาเลือกตัวที่มัน rare นะครับนี่เห็นไหมถ้าเป็น rare แบบนี้ผมสามารถดึงเข้าได้นะครับ ไปล่าเหรียญนะครับไปล่าเหรียญยังไงอย่างเช่นสัก quest หนึ่งละกัน quest นี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปจับไก่ไปจับไก่นะครับไปจับไก่เราก็เข้าไปที่มันก็จะเป็นแบบฟาร์มแบบนี้เลยนะครับนี่จะเป็นแบบฟาร์มนี้ซูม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 เข้าไปหน่อยชัดๆเราเนี่ยจะต้องไปหาไก่ใน map นี้นะครับ ไก่เห็นแล้วผมเห็นไก่แล้วนี่ไก่ตรงนี้ใช้4 stamina นะครับก็จับไปเลย ปึ้งนี่ก็จะเป็นขนนะครับเป็นการจับไก่แบบนี้เลยเราก็ไปรับนะครับส่วนของตัวคริสตัลแบบนี้มานะครับพอเราได้แบบนี้มาเราจะไปทำอะไรใช่ไหมเราก็ไปทำการนะครับ convert นี่เห็นไหมนี่เมื่อกี้ผมจับไก่นะครับนี่เห็นไหมแล้วทีนี้นะครับเราก็เข้าไปตรงคำว่า convert นะแต่เมนู convert เนี่ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราจะต้องมีตัว NFT นะครับถ้าเราไม่มีตัว NFT เนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะไม่มีเมนู convert ขึ้นมานะครับเราก็จะไม่สามารถ swap เหรียญตรงนี้ได้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็ใช้อัตรา rate เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะ 20,000 นะครับ 20,000 เนี่ยแรกนะครับเป็น 21.42 โทเค็นตีเป็นเงินบาทนะครับผมนี่นะตีเป็นเงินบาทเลยให้เพื่อนดูเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 21.42 นะครับ ตีเป็นเงินบาทเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ138 บาทนะ138 บาทนะครับผมนี่นะเขาก็จะมีแบบ ฟังก์ชันให้กับเราแลกเลยว่าเราจะแลกตัวไหนสมมติว่าเราเก็บถึงแสนเราก็จะมาแลก100เหรียญก็ได้แล้วแต่เราทีนี้มาถึงระบบที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับอย่าลืมนะว่า คือ map เนี่ยเกมนี้เนี่ยเยอะมากนะครับมีอะไรให้เราเล่นเยอะเนี่ยเห็นไหมผมยังไม่ปลดเลยนะครับอันขาวๆเนี่ยเมฆขาวๆเนี่ยคือถ้าอยากจะปลดนะครับเนี่ยเราก็ต้องติ๊กเข้าไปเนี่ยเสีย5 stamina นะครับติ๊กเพื่อเปิด map เห็นไหมวัวเยอะเลยนะครับที่ฟาร์มเราเยอะเลยเห็นไหมทรัพยากรอย่างเยอะยิ่งเรามีทรัพยากรเยอะเราจะได้ค่าชื่อเสียงที่มันเยอะขึ้นครับซึ่งมันจะส่งผลในระบบในการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือระบบเช่า นี่แหละครับที่จะบอกว่าสายฟรีเนี่ยไม่มี NFT ก็สามารถทำอย่างนี้ได้ครับให้เราสามารถมาเช่าได้แต่ว่าค่าชื่อเสียงของเราต้องตามตรงตามเงื่อนไขจ้างด้วยนะ ถ้าเราสมมุติว่าเราไปเช่า เจ้าของนะครับสัตว์เลี้ยงที่เขาปล่อยเช่าเขาไม่ยอมให้เราเช่าเขาก็ไม่กดยอมรับนะสมมุติว่าเราจะเช่าใช่ไหมครับอันนี้ก็คือสัตว์ที่ผมเช่าอยู่นะครับสัตว์เลี้ยงที่ผมเช่าอยู่นะเขาก็จะบอกนะครับเราเนี่ยจะต้องรอก่อน รอเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะครับอนุมัติให้กับเราก่อนว่าเขาจะให้เราเช่าหรือเปล่าเขาก็จะดูเลเวลของเราดูค่าผลงานของเราต่างๆนะครับถ้าสมมุติว่าเขาให้เรานะครับเช่าแล้วมันก็จะมี quest พิเศษให้กับเราทำเห็นไหมครับตรงนี้นะเราก็จะได้รับเหรียญรับเหรียญยังไงครับเราก็ดูที่เงื่อนไขก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมกด ยกเลิกนะครับยกเลิกก่อน สมมุติว่าผมยกเลิกมานะตัวไหนวะตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัว common นะครับ รายได้นะครับต่อวันเนี่ยที่เราจะได้ตัวหิน Spec Stone นะครับก็คือ 600 ถึง 4,200 นะครับผม แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น reward หรือรางวัลที่จะไปแบ่งนะครับกับเจ้าของสัตว์เลี้ยงและก็เรานะครับผมเราเนี่ยเป็นคนเช่านะ ก็จะแบ่งกัน 49.9% เนี่ยจะให้กับเรานะครับถ้าเราไปเช่านะ เราจะได้ 49 เยอะนะถือว่าเยอะกว่าเจ้าของด้วยนะประมาณนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าเราเนี่ยจะเล่นได้กี่ Spec Stone ต่อวันนะครับถ้าสมมุติว่าเราเช่าไปนะ หรือเขาให้เช่านะ ซึ่งเงื่อนไขนะครับในการเช่าเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเนี่ย ส่งคำขอนะครับเช่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้สูงสุด 40 offer นะครับ คำขอเนี่ยจะหมดภายใน 7 วัน ถ้า 7 วันเนี่ยเจ้าของเขาไม่แบบว่าไม่สนใจเรามันก็จะหายไปเองนะครับตรงนี้นะไม่ต้องสนใจนะครับโอเคเนาะหรือถ้าเรามี NFT เราอยากจะมาปล่อยเช่าเราไม่อยากเล่นแบบนี้เนี่ยนี่นะครับผมเหมือนผมเนี่ยผมไม่อยากมานั่งเล่นต่อวันนะผมไม่มีเวลานะครับผมก็จะเอามาปล่อยเช่าแบบนี้อ่ะ create ครับเราก็เอา NFT ของเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเราเอา NFT ของเราเข้ามาครับ NFT ของเราระดับแรเห็นไหม 1,900 ถึง 8,400 นะครับ ตรงนี้นะอันนี้คือเวลาสัตว์เลี้ยงของเราครับ119 วันคือเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงตรงนี้และก็นะครับเราก็อาจจะติ๊กตรงนี้ก็ได้เพื่อให้เป็นเล่น Lucky Cake นะครับตรงนี้เข้าร่วมกิจกรรมและไปเอาเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับชาวบ้านดูว่าเราจะแบ่งให้กับ คนที่เช่าเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมอาจจะใจกว้างหน่อยนะครับอยากจะให้คนเช่าเนี่ยได้เยอะๆหน่อยนะครับเห็นไหม ผมอยากจะให้คนเช่าเยอะๆผมจะเอาเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำไรน้อยหน่อยกำไรน้อยๆนะครับ ผมเอากำไรสัก 4% อ่ะ 60% ให้คนทำงานละกันนะครับผมประมาณนี้แหละเห็นไหมคนทำงานเนี่ยให้ผมเนี่ยก็จะได้อยู่วัน 1,140 นะครับต่อวันนะ ผมเนี่ยได้แค่760เองเห็นไหมใจกว้างปะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราก็กด list for นะครับ ปล่อยเช่าไปเลยเนี่ยตัวสัตว์เลี้ยงของเรามันก็จะขึ้นไปตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ขึ้นไปตรงนี้เลยเห็นไหม ดูดิใครเช่านะได้ตั้ง60นะครับ60เลยนะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบวิธีการปล่อยเช่านะครับอันนี้เป็นระบบใหม่นะระบบ ranking เนี่ยยังไม่เข้านะครับต้องรอซีซั่นใหม่นะซีซั่นแรกเนี่ยหมดไปแล้วนะครับต้องรออัปเดตซีซั่นใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งจะถามว่านะครับเกมนี้เนี่ยมันสนุกตรงไหนผมเนี่ยสนุกตรงที่ว่ามันเป็นเกมมือถือนะครับถือซะว่าเราเนี่ยถ้าเราชอบเล่นเกมฟาร์มนะครับเราก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับเล่นเล่นแบบเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะเวลาว่างเราเข้ามาเล่นนะครับในมือถือนะครับผมเล่นเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับผมชอบในเวอร์ชันมือถือมากกว่านะครับมันเล่นง่ายนะครับตรงนี้ตกปลานะครับเป็นบ่อปลาเนี่ยตกปลาเพื่อเอาวัตถุดิบนะครับเอาวัตถุดิบ มาทำการ craft นะครับ craft อาหารเพื่อให้ตัวสัตว์เลี้ยงทีนี้ผมจะเข้าไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงให้เพื่อนดูนะครับเนี่ยนะถ้าเราจะพาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวเนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยนะครับผมเห็นไหมมันจะมีแบบที่เที่ยวให้นะครับนี่ที่เที่ยวเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเอ้ยจะใช้ของเล่นอะไรอ่ะอย่างเช่นเข็มกลัดนะครับที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับเราก็กดอย่างนี้เลยแล้วก็ยูทนะครับกดใช้งานปุ๊บนี่มันก็จะวิ่งตึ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 งหลอดพวกนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นนะคะแนน point ของสัตว์เลี้ยงของเรามันก็จะขึ้นมันก็จะทำให้แบบว่ามีเลเวลนะครับเพิ่มขึ้นพัฒนาเลเวลนะครับของตัวสัตว์เลี้ยงเราเพิ่มขึ้นเห็นไหมบวก90 point อย่างนี้เห็นไหม เต็มเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารสมมติว่าผมจะกินอาหารนะแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันปึ้ง แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันจะเขียวเลยนะครับเห็นไหม140 point นะครับผมปึ้ง เต็มเรียบร้อยนี่เต็มเปียบเลยเต็มเปียบเลยเนี่ยในห้องนะครับห้องเนี่ยเราก็สามารถตกแต่งได้เห็นไหม โดยการตกแต่งเนี่ยต้องใช้ตัว Spec Stone นะครับตรงนี้นะ หินโอกาสนะครับผมเพื่อที่จะเอามาซื้อนะครับในห้องนะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ